แล้วไมกี้เนี่ยพยายามจะใช้ option ที่มีทั้งหมดนะครับปาไปใส่เข้าไปครับ แล้วนี่ฮะฮิ บารีครับพยายามจะ trade สู้แต่ว่าไม่ไหวจริงๆเป็นทางของเบสเอ็กเซฟครับที่สวนคืนไปแล้วเก็บ kill ไปได้ครับเหมียวเหมียวเดินขึ้นมายังไงดีจิรเมธคำไม่อยู่ด้านนอกครับและไมกี้น่าจะโดนชาปนกิจเรียบร้อยเลยฮะแล้วโดนปาด2มาตรงนี้เอาแล้วกลายเป็นทางด้านของ มิก เป็นทางของไมกี้ครับขออภัยครับได้มา2 3น็อกเลยครับแล้วนี่ฮะให้เพื่อนเข้ามา confirm kill ทันไหมครับ โอ้ยสวยมากเลยครับช็อตนี้ครับโซเดมาคอมเดินมาชิดหน้าแต่กระโดดติด bug ไปหนึ่งทีครับแล้วข้างหน้าเป็นทางด้านของมิกกี้และมิกกี้โดนน็อกจากโซเดมาคอมไปก่อนหันมาเจอทางด้านของ K1 Hexer แล้วยิงสวยมากๆครับตรงนี้ฮะได้ชุดเดียวเท่านั้นเอง แล้วเรียบร้อยเลยครับแม็ก1 2คนนะตรงนี้30 นัดด้วยนะฮะไม่ใช่40 นัดครับไม่ใช่แม็กเทพนะครับเซนครับให้ทางด้านของจิตรเมธเข้ามาประชิดแล้วเจอทางด้านของ ESM 1 คนเป็นทางด้านของชาร์ปครับจูเข้าไปในห้องน้ำตัดสินใจปั๊มยาไหมพยายามจะออกมา trade แต่สุดท้ายไม่ได้ครับเป็นทางด้านของจิตรเมธครับยึดบ้านหลังนี้ไปได้แล้วมีโอกาสที่จะยิงทางด้านของซอรี่เกมมิ่งสวยๆเลยครับห้องน้ำห้องเดียวตรงนี้กับ3คนไม่ไหวแน่นอนครับแล้วระเบิดของเหมียวเหมียวปลาสวยมากๆใส่ทางด้านของก๊อตโพไซดอน มีโอกาสได้3 kill ตรงนี้เหนาะๆเลยฮะเควันเฮกเซอร์โดนไฟไหม โอ้แล้ววันทูทีครับ เบสเอ็กเซปครับถือกอซ่ามาได้1น็อกเป็นทางด้านของเควันเฮกเซอร์เหลือคนเดียวเป็นทางด้านของมิกกี้แล้วไม่ไหวจริงๆติดไฟตายไปครับ เป็นทางด้านของเซนปิดซอรี่เกมมิ่งออกลำดับท็อปด้าสุดท้ายโดนเก็บ kill ไปทางด้านของ SR ไปได้ทางด้านของโยคุจูน็อกลงไปฮอปปิดไปได้ดิคอนเฟิร์มชอตซี่ไปได้ทางด้านของชิคารุครับ แล้วสุดท้ายช็อตซี่มาเก็บ kill ทางด้านของชิคารุแล้วชิคารุไหวไหมเรียบร้อยเป็น K1 Hexer โดนช็อตซี่ไปอีกหนึ่งครับเหลือก็อตโพไซดอนพยายามที่จะปั๊มยาขึ้นมา trade แต่ว่าตัดสินใจจุ่มทางด้านของ K1 Hexer แล้วแจ๊บไปได้ทางด้านของ ESM ครับอีเปอร์น็อกลงไปน่าจะน็อกที่หลุมครับแล้วไดโวครับโปรเจกต์ไปได้ทางด้านของปิดคืนมา BHW น็อกลงไปอีกครับแล้วไมบอลโดนน็อกลงไปจากก็อตเจเล่อีกหนึ่งทีมแล้วสุดท้ายเป็นทางด้านของ i7K ไปปิดทางด้านของดอนแอทแทกแล้ว BHW ออกไปเป็น kill ของไดโวครับโปรเจกต์สวยงามมากๆแล้วปิดไปได้โยคุจูโดมาเหมือนกันโรเซนพยายามจะฟังเสียงอยู่ตรงนี้พยายามจะเชิงแล้วเดินลักขวาเข้ามาแต่เป็นทางด้านของโรเซนครับโดนตัดไปก่อนครับสวยงามมากๆครับสำหรับทางด้านของกอล์ฟครับประสบการณ์ยังไงก็ดีกว่าครับตรงนี้ แล้วยิงตัวไกลครับสำหรับทางด้านของดิคอนเฟิร์มออกัสพยายามจะค่อยๆตะล่อมเข้ามาครับแล้วทำให้ทางด้านของกอล์ฟเนี่ยสามารถที่จะปั๊มยาสุดได้ครับ แล้วปั๊มกันมาเต็มพื้นที่แล้วฮะ แล้วทางด้านของไดโวครับเข้ามา regroup กันแล้วดิคอนเฟิร์มครับโดนทางด้านของแฟกครับน็อกลงไปแต่ว่ากอล์ฟนี่ฮะเข้ามา trade ได้ทันครับแล้วตัดสินใจเก็บ kill อย่างไวเลยครับทางด้านของออกัสยังไงดีดิคอนเฟิร์ม ดิคอนเฟิร์มจะโดนซ้ำไหมแต่ว่ามีโปรเจกต์มาแบบนี้โปรเจกต์น่าจะยิงหลังให้ได้แล้วสวยงามมากๆครับ โอการอ้อมของเขาครับเหลือแฟมคนเดียวสำหรับทางด้านของวีเฟนทีมเวิร์คครับ โอ้ ตรงนี้น่าจะไฟกันอีกสักพักครับตรงนี้มันเจอกันแล้วครับ โอ้เป็นการน็อกแล้วน่าจะชุบกันขึ้นมาไหมฮะ และเป็นพีมดี้ครับไปน็อกทางด้านของอวยคมครับ นี่ครับ FK ครับไปได้ทางด้าน007ครับเรียบร้อยครับ77 Gaming เสียไปอีก1คนแล้วพิมดี้มาได้ทางด้านของอุ่มอิ่มน็อกลงมา เอาแหละครับยังไงดีครับซากุระจะปิดทางด้านของ1669ได้หรือไม่ครับ อันนี้คือรู้ตำแหน่งชัดเจนนะครับแต่ว่ารอเพื่อนเท่านั้นเองครับ รอเพื่อนรอความชัวร์ตัดสินใจกระโดดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับเป็นทางด้านของพีมดี้สวยงามมากๆยิงทางด้านของ1669ได้ปิดทางด้านของ Royal Gaming ออกไปอันดับที่14ครับ